สวัสดีทุกคนพบกับ Mortal Kombat สิบเอ็ด นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเป็น Nightwolf กันด้วยคีย์บอร์ด ไปลุย Tower กันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อน นี่ก็เป็นสองอันแรกที่มันมีไว้ให้เรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแต่งตัวใหม่แล้วกัน โอเคมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ตั้งชื่อว่า Dark Spirit เป็นจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ วันนี้เราจะไปเล่นในร่าง Revenant นะครับ โอเคมา เดี๋ยวไปเลือก intro กันก่อน พวก intro ผมเล่นครบแล้ว Character Tower เล่นเรียบร้อยหมดทุกอันแล้ว เป็นตัวละครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าถนัดตอนนั้นนะตอนที่เล่นครั้งแรกๆนะครับ ผมก็เลยเล่นยาวเลยคราวนี้ แต่ละตัวมันก็จะมีแต่ละ variation ก็จะมีหลายสีนั่นแหละ ชนเผ่ามาโทก้านะครับ ซึ่งเขาอิงมาจากเผ่าดาโกต้าจากชีวิตจริงอะนะ ก็เหมือนเป็นการ add เผ่านี้เข้าไปในสมัย Native American อะไรเงี้ย ที่เป็นชาวพื้นเมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกตัวละคร ผมว่าจะใช้อันนี้แหละ Wolf Red สีขาวมันดูเท่แล้วผมว่า มันเลือกหน้ากากดีกว่า มันก็มีหลายแบบเลยนะ แบบมีหมวกแล้วก็คาดหัวแบบเวอร์ชั่นหนังภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ผมยังไม่เกิดเลย โอ้ผมจะใส่อันนี้แหละ เท่ดิ เซลเลตเชอร์แมน ชาแมน เออ ไม่ใช่เชอร์แมน มาต่อไปเป็นวอลครับ วอลคลับ กระบองเลย มันไม่ใช่คลับแล้วนะ มันมีหนามด้วยเนี่ย เอาวันไหนไปดีวะนี่ Moonbringer Dead of Night อันนี้แล้วกันดูดิบเถื่อนดิ River Hook ขวานโทมอฮอคบ้าง จะว่าไปพอแต่งตัวแบบนี้แล้วเหมือนคอนเนอร์เคนเวย์จาก Assassin's Creed สาม เลย มีความเป็นเผ่า Native American เหมือนกันนะครับ ผมจะให้มันดูเข้ากับอันที่แล้วสักหน่อย อันนี้แล้วกัน Swooping Harrier มันจะได้เข้ากับเจ้า River Hook นะ มันดูแบบดิบๆเหมือนกันไง โอเค มาดู ability กันบ้าง ผมน่าจะใช้ เอออันนี้ก่อนเลย Grappling Stalker Moonlight Reflection จะทำให้ teleport ได้ โอเค ลองดูแล้วกัน ไม่ค่อยได้ใช้เลยอันนี้ อันนี้แล้วกันฮาน่าวาด ใช้วิญญาณนกพุ่งไปหาศัตรู โอเค ไปลุยกันทุกคน มา Tower of Time เหมือนเดิม แบบห้าตัวไปเลย ไม่มี Modify มาทำให้เรารู้สึกรำคาญ เดี๋ยวจะมา Brutality ท่าแปลกๆให้ดู นะครับ ถ้าทำได้แล้วก็จังหวะมันได้พอดีนะ โอเค let's go the Dark Spirit เจอกับเคโนเลย เคโนนี่เป็นคนที่มาหาผลประโยชน์กับเผ่าของ Nightwolf นะครับ ทำให้เผ่าเขานี่แบบแทบแตกสลายเลย Nightwolf ก็ต้องมาตามล่า โคตรเท่ สภาพตอนนั้นนายดูแย่มากเลยนะ พอได้เป็น Nightwolf แล้วข้าก็หายเป็นปกติไงล่ะ ฉันน่ะทำให้นายโคตรรวยได้สบายเลย นี่ จะมายื่นข้อเสนออะไร หนึ่งสองพุ่งเข้าไป โอ้ย โดน crushing blow อืม แกร็บมา ฟาดไปที่หัว เสียบเข้าไปรัวรัวเลย หนึ่งสอง หนึ่ง โอ้ย เกือบลืมคอมโบ อืม โอเค หนึ่งสอง จับมา ฟาดเข้าไป บรรพบุรุษให้ความแข็งแกร่งกับข้า โอ้ย แกร็บมา ฟาดเข้าบาน หนึ่งสอง จับมา เสียบ เสียบเข้าไป เออ หนึ่ง โอ้ย ช้าไปหน่อย พลาดปุ๊บ โดนเลย อือหือ ใจเย็นสิ นะเคโน ขอเสียบอีกที โอ้ อือหือ นี่นะ อืม แอมพลิฟายให้ด้วย โอ้ ยิงธนูเข้าไป นี่ อย่ามาดื้อเซ
Nightwolf wins.
เรียบร้อย บูทาริตี้ไปด้วยลูกดอกธนู เฮ้ย ลิ้นพันอะไรวะเนี่ย โอเค ไปลุยกันต่อครับ ทุกคน ต่อไปเป็นเจเดโวร่ามาเลย เลือดสีฟ้าก็ต้องจัด fatality ให้งามๆ ตัวละครที่ ฆ่าเหล่านักสู้ไปหลายคนมากนะฮะเดโวล่าเนี่ย มีแต่คนเกลียด แต่ไม่ใช่ว่าตัวละครมันไม่ดีนะ มา
Your revenant wishes to meet.
ร่างหรือว่าในของนายอยากจะพบเนี่ย ข้ามันยังไม่ต้องไปพบหรอกเนี่ย
You have no choice.
นายไม่มีทางเลือกหรอก Nightwolf
Round one. Fight!
Nightwolf ตนไหนมันอยากมาเจอข้าล่ะ ฮะ อืม เป็นแมลงก็ต้องโดนนะ เอ้ยนะ โดดทิบ อืม ยืนนิ่งเลยอะฮะ ไม่คิดจะทำอะไรเรื่องไงเนี่ย เรียบร้อย Flawless Victory ไป
Round two. Fight!
หนึ่งสอง อืม เสยเข้าไป แกร็บมาก็ดื้อ จะไปไหนอ่ะหืม อือ หนึ่งสองพุ่ง อ๋อถ้า Amplify ก็คือวาร์ปโอ้ย เออ ช่างรุนแรง อืม ลง Fatality อืม มันดื้อด้านนัก มา เจอนี่ซะ <laughs> มันดึงได้ง่ายๆขนาดนี้แบบ
Fatality.
เรียบร้อย
Nightwolf wins.
ถ้าเป็นสีแดงนี่น่าจะติดเหลืองไปแล้วเนี่ย เลือดก็ชูดขนาดนี้ โอเค ไปลุยกันต่อครับทุกคน ถือว่ามันนะ คอมโบมันเล่นหนุกดีผมว่า ต่อไปเป็นเซตริออน เป็นหนึ่งในเทพนะ เป็น Elder God เหมือนกัน ถ้าให้เทียบพลังก็น่าจะประมาณชินน็อกไรเดนอะไรอย่างเงี้ย มา
You have condemned
นายทำให้เผ่ามาโตก้าเสียชื่อไนท์วูฟ ข้าปลดปล่อยพวกเขาจากแม่ของเจ้าไงล่ะ
Without Kronika,
ถ้าไม่มีโครินิก้า เผ่าเจ้าก็สาบสูญ บางอาจนัก โอ้ยไม่ได้จะใช้คอมโบนั้นสักหน่อยนะ เอ้ย โอ้ยเจ๊ แกร็บมา เสียบ เสียบเข้าไป โอ้ย ดื้ออีก ให้ตายเถอะ ทำผมระแวงหมดแล้ว นี่นะ พุ่งไป โอ้ย ให้ตายเถอะนะ กลับมา เสียบ เสียบอีกแล้ว ชอบจริงๆ คอมโบเนี่ยผมชอบมาก โอ้ย เจ๊ ให้ตายเหอะ หยุดจ้า เฟโทโบเข้าไป เออ มีสายฟ้าอย่างก็ไรเด่นเลย โอเค หวังว่าจะไม่หล่น ไปลุยกัน เปิดด้วยธนูวิญญาณ นี่ แกร็บมา กรีดร้องซะท่านเทพ โอ้ย ผมไม่ได้จะกดยิงสักหน่อยอ่ะ อือไรโนชาร์เข้าไป เนี่ย ต้องบูทาลิตี้แล้วมั้งอย่างนี้ อืม เรียบร้อย
Nightwolf wins.
แม้แต่เทพก็ยังเหลือแต่โครงกระดูกได้ แต่ผมว่านางไม่น่าตายจริงหรอก เพราะนางเป็น immortal นางเป็นเทพไปแล้ว นางคงไม่ตายง่ายๆหรอก โอเคไปดูกันต่อทุกคน ต่อไปเป็นแจ็คส์งั้นเหรอ ชายผู้น่าสงสาร แขนขาดทุกไทม์ไลน์ คือยังไงก็ต้องแขนขาด ไม่ว่าด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอะชายคนนี้ <laughs> โอเคครับไปดูกัน เขาก็สู้เพื่อเอิร์ธเรียมเหมือนกันนะ สองคนนี้ โคตรเท่เลย intro เป็นแคมป์พอดีเลย
You know we both
นายก็รู้เราเป็น Revenant ทั้งคู่เลยนะ
Except you get
นายได้รับการช่วยเหลือ ส่วนข้ายังโดนสาปอยู่เลย
Was in the right place at the right time.
ก็อยู่ให้มันถูกที่ถูกเวลาไงเล่า
Round one. Fight!
มา นี่นะ หนึ่ง สอง สาม Spirit Arrow โอ้ย อือหือ แรงเหลือเกิน นี่นะใส่คอมโบปกติก่อน หมัดมันเริ่มแดงแล้ว เราอาจจะโดน Crushing Blow ได้ โอ้ย ให้ตายเถอะผม ผมปล่อยบล็อกปุ๊บผมโดน อืม Spirit Arrow กระโดดถีบไป โอ้ย มันชกผมยัง รัว มันชกผมยังแรง เออ มันเล่นกันแรง โอ้ย ผมใช้พลาด เออ โดน Crushing Blow
Man, what are you gonna do?
ให้ตายเหอะ เอาเรื่องจัด
Round two.
ผมก็ประมาทไปหน่อย อือ อือบล็อกเก่งจริง เฮ้ยแจ็ค นายนี่มัน เออ พูดไม่ออก กดปุ่มไม่ถูกแล้ว เออ อืมตั้งสมาธิก่อน นี่นะ อืมแกร็บแกร็บมาเสียบไงเรา Spirit Arrow ไปเลย อืม Rhino Charge Crushing Blow ไปนะ <laughs> โทโมฮอคปักหัว เราสู้ว่าจะจบ มาครับ หวังว่าจะ ผ่านไปได้ด้วยดี นี่ จับมาเสียบเหมือนเดิมเลยโคตรชอบเลย แกล็บมา หืม โอ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เลยอะ นี่ไง วาร์ปมาแล้วก็จับมันเสียบอีกแล้ว หนึ่งสอง สับหัวเขาให้ อืมจะยอมไหมฮะแจ็ค นี่เรายังเป็นเพื่อนกันโอ๊ะอยู่หรือเปล่า อืม นายจะต้องเป็น แนวหน้าของเอิร์ธเรียมนะ ปล่อยไปแล้วกัน
Nightwolf wins.
ถือซะว่าเคยรบมาด้วยกัน แล้วก็กลายเป็นเรเวแนนต์มาด้วยกันแล้วด้วย ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนเบื่อเบื่อเหงาก็แวะกลับมารับชมกันได้เด้อ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้เป็นน้าแชงซุง จะแชงซุงหรือจะชางซุงก็แล้วแต่สำเนียงหรือว่าแล้วแต่การออกเสียงที่คุณถนัดแล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่ combo เล่นยากมากนะแชงซุงอะ แบบว่า combo เท่ๆมันจะกดยากมากเลย
A Nightwolf came to
Nightwolf เคยมาที่เกาะของข้าครั้งหนึ่ง
She was my
นางเป็นคนที่รับตำแหน่งก่อนข้าไงล่ะ
Finished her in a
ข้าปิดชีวิตนางอย่างไร้ที่ติเลย
One.
หน่อยแน่ น้า น้าเป็นคนฆ่า Nightwolf คนก่อนหน้าผมไปงั้นเหรอ นี่นะ เห็นแก่แบบนี้เนี่ย เขาไม่ธรรมดานะครับสำหรับคนที่มาดูครั้งแรก แชงซุงนี่คือ คนที่โคตรแบบ โหดร้ายมาก โอ้ยนะ นี่แน่ไรโนชาร์ก แกร็บมา ฟาดกับบานเขาให้
We fight until the end.
มาลุยกันต่อ
Round
นายต้องโดน brutality นะจ๊ะ ง้างรอ ผิดจังหวะโอ้ยโดนเลย แกร็บมา สายฟ้าฟาด นี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ต้องคอมโบไว้ในใจโอ้ย อืมจะทำอะไร ครัชชิ่งโบรเขาให้ โอ้ยน้าหยุดการโจมตีผมได้ไงอะ ฮะ โอ้ย จะยอมไหมนะ หืม จะหยุดไหม เฮ้
May you find peace. Nightwolf wins.
เรียบร้อย เลือดก็พุ่งไม่หยุดเลย เพราะว่าหัวใจเรามันเต้นไงทุกคน หัวใจเต้นมันก็คือการสูบฉีดเลือดนั่นแหละตามจังหวะของหัวใจเลยเห็นไหมถูกป่าวะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจบคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยที่หลงเข้ามาดูกันนะทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามถ้าชอบเกมต่อสู้หรือว่าเป็นแฟน Mortal Kombat แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เบื่อเบื่อเหงาก็แวะกลับมารับชมกันได้เจอกันทุกคน